สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังฟัง SPACEBAR Podcast ที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความเคว้งคว้าง ชวนรู้จักและเข้าใจเทคโนโลยีอวกาศให้ลึกกว่าที่เคย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ พบกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณนั้นเปลี่ยนมุมมอง และพบกับความรู้รอบตัวใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน กับผมแคนอติรุธและรายการ SPACEBAR นะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้หลักๆในแคนจะขอกล่าวถึงเรื่องของฝนครับ ซึ่งฝนนั้นเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีความหมายในเชิงวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งนะครับ วัฒนธรรมของมนุษย์นั้นเราสัมพันธ์กับกสิกรรมครับ และแน่นอนว่าสายฝนที่ตกต้องตามฤดูกาลย่อมเป็นแกนกลางของความเฟื่องฟูในแต่ละอารยธรรม แม้ในทุกวันนี้ต่อให้เราสามารถไปย่ำบนดวงจันทร์ได้แล้วนะครับ แต่ฝนก็ยังเป็นหนึ่งปัจจัยที่คอยกำหนดความเป็นไปและความกินดีอยู่ดีของมนุษย์เรานั่นเองครับ สายฝนเป็นได้ทั้งพรและโทษทัณฑ์จากธรรมชาติ สายฝนที่พร่างลงสู่พื้นดินอย่างถูกที่ถูกเวลา แล้วก็แผ่วเบาเป็นเสมือนพรที่อำนวยความชุ่มฉ่ำครับ และก็เป็นเหมือนการชำระล้างความรู้สึก หลายครั้งในตำนานโบราณนะครับ สายฝนจึงทำหน้าที่เหมือนสัญญาณศักดิ์สิทธิ์ของสวงสวรรค์ และในอีกหลายครั้งครับ สายฝนก็คือการลงโทษและการชำระสิ่งต่างๆ เพื่อนำสมดุลของโลกใบนี้กลับคืนมานั่นเอง ในแง่ของสภาพอากาศนะครับ เมืองร้อนแบบบ้านเราก็จะมีฤดูฝนใช่ไหมครับ ฤดูที่พืชพันธุ์และก็ผลไม้ได้แตกหน่อผลิบาน สายฝนดูจะเป็นสิ่งที่เรานั้นบูชา ส่วนหนึ่งนั้นเพราะว่าบ้านเราเป็นดินแดนกสิกรรม และก็ใช้ชีวิตอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ที่สายฝนนำมาให้นั่นเองครับ และตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาหลายจังหวัดในประเทศไทย พบเจอกับพายุฝนหลายต่อหลายครั้งครับทำให้เกิดความสับสนว่านี่เราเข้าสู่ฤดูฝนแล้วหรือ ทั้งฝนตกทั้งน้ำท่วม เราต่างรับมือกับมันไม่ทันครับ แล้วเราเข้าสู่หน้าฝนกันแล้วหรือไม่ ใครต่อใครหลายคนอาจสงสัยว่าปีนี้ฝนมาเร็วมาเยอะกว่าปกติหรือเปล่า แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่จะนำเสนอในครั้งนี้ อาจช่วยคลายข้อสงสัยได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้ที่จริงแล้วมีสาเหตุมาจากพายุฤดูร้อนนั่นเองครับ พายุฤดูร้อนหรือว่าพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ Thunderstorm เป็นพายุที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนราวเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนครับหรือว่าในช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูฝน พายุฤดูร้อนนั้นจะทำให้การหมุนเวียนของอากาศแปรปรวนอย่างรวดเร็ว จึงเป็นสาเหตุให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก ลมพายุพัดแรง โดยมีฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่าเกิดขึ้น หรือในบางครั้งอาจจะมีลูกเห็บตกลงมาด้วย แต่ฝนที่ตกนั้นจะตกไม่นานครับ เพียงแค่ประมาณ 2 ชั่วโมงก็จะหยุดไป และกินพื้นที่แคบๆประมาณ 10-20 ตารางกิโลเมตร เมื่อฝนหยุดตกแล้วอากาศจะเย็นลงและท้องฟ้าก็จะเปิดอีกครั้ง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนก็คือช่วงที่มีอากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวัน แล้วมีมวลอากาศเย็นหรือที่เรียกกันว่าความกดอากาศสูงพัดมาปะทะกับมวลอากาศร้อนหรือว่าความกดอากาศต่ำ การที่อากาศสองกระแสมากระทบกันเนี่ยแหละครับจะส่งผลให้อากาศในบริเวณนั้นแปรปรวนเกิดความรุนแรงจนกลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นนั่นเองครับซึ่งเราก็เห็นจากข่าวหลายๆที่ที่นำเสนอถึงฟ้าผ่าลงมากลางต้นไม้ฟ้าผ่าหลังคาพายุพัดเสาไฟฟ้าล้มถือเป็นภัยที่น่ากลัวนะครับจึงต้องระวังตัวกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับในประเทศไทยพายุฤดูร้อนเกิดจากการที่ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนครับแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยจึงทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างอากาศที่ร้อนชื้นของประเทศไทยและอากาศที่แห้งและเย็นจากประเทศจีนอากาศเย็นจะผลักให้อากาศร้อนนั้นขึ้นลอยตัวขึ้นสู่ข้างบนครับอย่างรวดเร็วจนเกิดไอความชื้นขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศก็จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำจนก่อให้เกิดเป็นเมฆฝนขนาดใหญ่มีลักษณะเป็นก้อนสีเทาเข้มสูงมากกว่า10กิโลเมตรหรือที่เรียกกันว่าเมฆคิวมูโลนิมบัสนั่นเองครับทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าแลบและฟ้าผ่าตามมาและหากอุณหภูมิบนยอดเมฆต่ำกว่า -60 ถึง -80 องศาเซลเซียสก็สามารถทำให้เกิดลูกเห็บตกลงมาได้เลยแหละครับซึ่งบนภาคพื้นดินอากาศที่ยกตัวขึ้นอย่างฉับพลันจะทำให้อากาศในบริเวณใกล้เคียงไหลเข้ามาแทนอย่างรวดเร็วจนเกิดเป็นลมพายุทำให้เมื่อเกิดพายุฤดูร้อนจะมีลมพายุพัดแรงตามไปด้วยนั่นเองครับ และเราจะสังเกตลักษณะอากาศก่อนและหลังการเกิดของพายุฤดูร้อนได้อย่างไร สัญญาณที่จะบอกว่าพายุฤดูร้อนกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็คือสภาพอากาศในช่วงนั้นจะร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายๆวันนะครับมีความชื้นในอากาศสูงจนรู้สึกเหนียวตัวครับลมค่อนข้างสงบท้องฟ้าขมุกขมัวแล้วก็มีเมฆมากเมฆจะสูงแล้วก็มีสีเทาเข้มต่อมาลมจะพัดแรงขึ้นไปทางทิศใดทิศทางหนึ่งก่อนที่เมฆจะก่อตัวหนาแน่นอย่างรวดเร็วจนเกิดฟ้าแลบและฝนฟ้าคะนองในระยะไกลสุดท้ายแล้วครับก็จะกลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนองตามมาประมาณ1ชั่วโมง เมื่อพายุสลายไปแล้วอากาศจะเย็นลงครับรู้สึกสดชื่นขึ้นท้องฟ้าแจ่มใสทัศนวิสัยชัดเจนขึ้นมากๆเลยแหละครับนี่สิที่เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนงดงามเสมอแต่ก็มีคำถามนะครับว่าพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดพายุฤดูร้อนมากที่สุดคือที่ไหนกันแน่เนื่องจากมักจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับจึงเกิดการปะทะกันของมวลอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่ทางตอนเหนือของประเทศทำให้พื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งอยู่ใกล้ประเทศจีนมากกว่าภาคอื่นเสี่ยงต่อการเกิดพายุฤดูร้อนมากที่สุดนั่นเองครับหรือบางครั้งอาจจะได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมตะวันตกจากประเทศพม่าเข้ามาเสริมจึงยิ่งทำให้เกิดพายุลมกรรโชกแรงมากขึ้น ซึ่งในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนได้น้อยกว่า เช่นเดียวกับภาคใต้ครับที่สามารถเกิดพายุฤดูร้อนได้เช่นกัน แต่ก็ไม่บ่อยมากนัก จากสถานการณ์ปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงเวลานี้และที่ผ่านมาความแปรปรวนของสภาพอากาศบ้านเรามีให้เห็นอยู่บ่อยๆ จนเกิดเป็นคำถามว่าหน้าร้อนทำไมฝนตก วันนี้ผมได้คำตอบจากดร.ปกรณ์ เพชรประยูรครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมภูมิสารสนเทศของจิสด้าที่ช่วยอธิบายถึงสถานการณ์ดังกล่าวว่า จากการนำข้อมูลปริมาณน้ำฝนจากดาวเทียม และสถานีตรวจวัดมาวิเคราะห์ เพื่อแสดงถึงปริมาณน้ำฝนย้อนหลัง 40 ปี จะพบว่าประเทศไทยมีฝนตกเป็นปกติอยู่แล้วในช่วงเดือนเมษายนครับ แต่ว่าลักษณะหรือว่าความถี่ในการเกิดฝนนั้นจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละปีครับ โดยฝนจะตกหนักเบามักเกิดสลับกันเป็นรอบๆนะครับ อาจจะทุก 3-4 ปีหรือมากกว่านั้น เพราะว่าฝนจะตกน้อยหรือว่ามาก ส่วนหนึ่งเกิดจากอิทธิพลของเอลนีโญและลานีญา ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดในลักษณะที่เป็นวัฏจักรสลับไปมา ประกอบกับในปีนี้เรากำลังอยู่ในสภาวะของลานีญาอยู่พอดีครับ ฝนจึงมาเร็วและมาเยอะกว่าปกติ สังเกตได้จากหลายเดือนที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงฤดูร้อน แต่ว่ายังพบฝนตกอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ค่อนข้างมีอิทธิพลกับปริมาณน้ำฝนในประเทศไทยพอสมควรเลยแหละครับ ส่วนปัจจัยอื่นรองลงมาก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศ เพราะว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อน ประเทศไทยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็นปกติ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พอไปเจอกับกระแสลมที่พัดพาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ซึ่งมีความเย็นมากกว่า จึงเกิดการปะทะกันระหว่างสองมวลอากาศครับ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้หลายพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง หรือมีลูกเห็บตกบ่อยครั้ง ดังที่ปรากฏในข่าวที่ผ่านมานั่นเองครับ แล้วปีนี้น้ำจะท่วมหรือไม่ คงไม่สามารถตอบแบบฟันธงได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าการที่น้ำจะท่วมได้นั้นเกิดจากหลายปัจจัย เริ่มกันที่ปัจจัยทางธรรมชาติ โดยเฉพาะปรากฏการณ์ลานีญา รวมไปถึงจำนวนพายุที่ต้องเผชิญ เพราะหากต้องเจอกับพายุหลายลูกพร้อมกันในคราวเดียว คงกลายเป็นโจทย์ที่ยากจะรับมือเลยแหละครับ และอีกหนึ่งปัจจัยทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการกักเก็บน้ำของพื้นที่ป่าต้นน้ำจากการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินจากพื้นที่ทำการเกษตรมาเป็นพื้นที่เมือง การเพิ่มขึ้นของตะกอนภายในเขื่อนทำให้ปริมาตรในการกักเก็บน้ำลดน้อยลง หรือลักษณะทางภูมิประเทศครับของพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วมักจะยังคงท่วมต่อเนื่องสม่ำเสมอ และยังรวมไปถึงรอบของการเกิดซ้ำหรือ return period ที่อาจช่วยคาดการณ์ได้คร่าวๆว่าจะเกิดเหตุการณ์หรือไม่ครับ ซึ่งปริมาณฝนที่ระดับต่างๆมีโอกาสเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงเวลากี่ปี เช่นในจังหวัดเชียงรายครับ ปริมาณฝนที่ระดับ 160 มิลลิเมตร ในเดือนเมษายน จะมีโอกาสเกิดซ้ำได้อีกในช่วงระยะเวลา 10 ปี ซึ่งจากข้อมูลดาวเทียมระบบเชิร์ฟย้อนหลัง 40 ปี พบว่าปกติแล้วในพื้นที่ภาคเหนือจะมีค่าปริมาณฝนเฉลี่ยในเดือนเมษายนอยู่ที่ประมาณ 90 มิลลิเมตร ดังนั้นสามารถนำข้อมูลเหล่านี้แหละครับไปวางแผนเตรียมรับมือฝนต่อไป อย่างเช่น การจัดการระบายน้ำในเขตเมืองเพื่อรองรับกับปริมาณน้ำฝนจำนวนมากเป็นต้นนั่นเองครับ ดาวเทียมระบบเชิร์ฟนั้นวิเคราะห์ปริมาณน้ำฝนได้อย่างไร ผลิตภัณฑ์ความลึกฝนหรือ Climate Hazard Group Infrared Precipitation with Station Data เป็นผลิตภัณฑ์ฝนที่วิเคราะห์จากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมที่มีความละเอียด 0.05 องศาครับ หรือว่าประมาณ 5 กิโลเมตร ที่ผ่านกระบวนการปรับแก้หรือ bias ด้วยข้อมูลฝนจากสถานีตรวจวัดภาคสนาม เป็นข้อมูลฝนแบบรายวันที่เริ่มมีการเผยแพร่ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2524 จนถึงปัจจุบันครับ แน่นอนครับว่าฝนนั้นมีความสำคัญสำหรับเราเหมือนกันนะครับ ในแง่ของการกักเก็บน้ำไว้ใช้ทั้งในครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรม และช่วยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์และการเกษตรที่ถือเป็นเสาหลักของบ้านเรา แต่เมื่อพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นแล้วนั้น ก็ต้องมีการรับมือครับ และเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น วันนี้ครับแคนจะมาบอกวิธีรับมือกันครับ การเตรียมรับมือและการป้องกันภัยจากพายุฤดูร้อน หากอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อภัยพายุฤดูร้อน ควรเตรียมรับมือโดยติดตั้งสายล่อฟ้าในอาคารสูงๆ เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากฟ้าผ่าครับ หมั่นติดตามสภาวะอากาศและฟังคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่เสมอ ซึ่งหากมีประกาศเตือนภัยให้เก็บสิ่งของที่มีน้ำหนักเบา สามารถปลิวตามลมได้ไว้ในที่มิดชิด ควรตรวจสอบความแข็งแรงมั่นคงของบ้านเรือนครับ หลังคา อาคารต่างๆ ให้เรียบร้อย เพราะจะเกิดลมพายุอย่างรุนแรงพัดเข้ามาด้วย ซึ่งอาจทำให้หลังคาบ้านปลิวไปพร้อมกับลม หรืออาจจะมีลูกเห็บตกลงมาทะลุหลังคาบ้านได้ หากประตูหรือว่าหน้าต่างไม่แข็งแรง ควรใช้ไม้ทาบตีตะปูปิดตรึงเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันแรงลมหอบพัดบ้านเรือนพังเสียหายนั่นเองครับ ซึ่งหากคุณผู้ฟังพบต้นไม้หรือว่าสายไฟเกี่ยวกิ่งไม้ ป้ายโฆษณาที่อยู่ในสภาพไม่ปลอดภัย ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มาปรับปรุงแก้ไขโดยเร็วนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็พืชผลทางการเกษตร เกษตรกรควรจัดทำที่ค้ำยันต้นไม้ โดยเฉพาะกิ่งที่กำลังผลิดอกออกผล รวมถึงหลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมกลางแจ้ง อย่างเช่น การออกกำลังกาย ขณะเกิดฝนฟ้าคะนอง หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดครับ รวมทั้งไม่ใช้โทรศัพท์เมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองครับ และที่สำคัญเราควรจัดเตรียมอาหารแห้ง ยารักษาโรค ตะเกียง ไฟฉาย ไม้ขีดไฟ และวิทยุพกพาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน เมื่อพายุสงบลง หากพบต้นไม้ในบริเวณบ้านโค่นล้มนะครับ ให้รีบตัดทิ้งทันที หรือหากพบเห็นเสาไฟฟ้าล้ม หรือมีสายขาด ควรแจ้งเจ้าหน้าที่มาดำเนินการแก้ไขโดยเร็วครับ ถ้าเราคอยฟังและอัปเดตข่าวอยู่เสมอนะครับ เราก็จะเตรียมตัวรับมือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ แล้ววิธีหลีกเลี่ยงอันตรายจากพายุและฟ้าผ่า เมื่อต้องอยู่ในที่โล่งแจ้ง เราจะสามารถรับมือได้อย่างไร หากคุณผู้ฟังอยู่ในที่โล่งแจ้งครับ อย่างแรกเลย ให้นั่งกอดเข่า โน้มตัวไปข้างหน้า โดยพยายามให้เท้าติดดินน้อยที่สุดนะครับ และไม่ควรนอนราบไปกับพื้น เพราะพื้นที่เปียกจะเป็นสื่อนำไฟฟ้ามาทำอันตรายได้ครับ และไม่ควรหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ เพราะฟ้าอาจจะผ่าลงมาได้ เนื่องจากฟ้ามักจะผ่าลงมาในจุดที่สูงมากกว่า รวมถึงป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ เสาไฟฟ้า เพราะว่าเสี่ยงต่อการถูกล้มทับได้มากนั่นเองครับ ซึ่งกรณีที่ถูกต้องนะครับ ควรจะหลบในอาคารหรือว่าในรถยนต์ แต่ห้ามอยู่ใกล้กับผนังอาคารนะครับ และอย่าแตะตัวถังรถเป็นอันขาด เพราะหากเกิดฟ้าผ่าขึ้นมา สิ่งเหล่านี้แหละครับ จะเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าเข้ามาถึงตัวเราได้ และที่สำคัญไม่ควรใส่เครื่องประดับโลหะ รวมถึงถือวัตถุที่เป็นโลหะในมือ อย่างเช่น ทองคำ ทองแดง เงิน เมื่อต้องอยู่กลางแจ้ง ขณะเกิดฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากโลหะนั้นสามารถนำไฟฟ้าได้เลยแหละครับ หากเราเรียนรู้ที่จะรับมือและเรียนรู้เรื่องข้อมูลและเทคโนโลยีที่ทันสมัย สิ่งเหล่านี้ช่วยตอบคำถามให้เราได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เหนือไปกว่านั้นยังสามารถที่จะช่วยติดตาม ประเมิน ไปจนถึงการทำนายสถานการณ์ต่างๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถที่จะป้องกันภัยธรรมชาติได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยก็ช่วยให้สามารถตั้งรับหรือลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้ เพราะข้อมูลเหล่านี้จะช่วยสนับสนุนการตัดสินใจ ช่วยวางแผนจัดการได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับมนุษย์เราที่รู้สึกว่าตัวเองแสนยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายฝนก็เป็นเหมือนปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทั้งสามารถให้คุณและให้โทษกับเราได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ เมืองที่แสนน่าภูมิใจอาจเป็นอัมพาตเพราะว่าสายฝนที่หนักเกินไป โลหะและสิ่งปลูกสร้างต่างถูกกัดกร่อนได้ด้วยสายฝน เรื่อยไปจนถึงระดับเซลล์ของเราครับ ที่สายฝนสามารถส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกได้ ว่าแล้วเราไปนอนฟังเสียงฝนตกผ่อนคลายอารมณ์กันนะครับเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาของแคนแล้วนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า Podcast ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ และช่วงนี้ออกจากบ้านก็อย่าลืมพกร่มไปกันด้วยนะครับ ถึงจะไม่เจอฝนแต่เราก็ยังใช้ในการกันแดดร้อนๆได้เช่นกัน อย่าลืมนะครับ เพราะอวกาศคือโอกาส แล้วกลับมาพบกับรายการ SPACEBAR ได้ใหม่ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมแคนอติรุธลาไปก่อน สวัสดีครับ และนี่คือรายการ SPACEBAR Podcast ที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความเคว้งคว้าง ชวนรู้จักและเข้าใจเทคโนโลยีอวกาศให้ลึกกว่าที่เคยนะครับ สามารถรับฟังได้ผ่านช่องทาง YouTube Facebook Spotify SoundCloud และ Read for the Blind